มันต้องให้เวลาในการพิสูจน์ความดีอ่ะหนิงกล้าที่จะพูดคำว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดี เด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูจริง ๆ ค่ะ
ไอ้คดี
เป็นไงบ้าง
เออ
ทำไมพักนี้พัวพันแต่คำว่าคดี
กับลูกชาย กับลูกชายเราเนี่ย
เออ
ค่ะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่หนิง
ในส่วนของเข้มเองเนี่ยหนิงต้องบอกว่า ต้องรอให้น้องคุยอะนะคะแต่หนิงอะ สามารถพูดได้ในส่วนที่ว่าหนิงมั่นใจในเด็กคนนี้
อืมซึ่งอันเนี้ยเป็นทางผู้จัดการเก่าของเข้มเป็นคนฟ้องเข้ม
คือโดย detail เนี่ยหนิงว่า รอสักพักหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ว่าในส่วน
อืม
ของความรู้สึกที่ว่าใครจะรู้สึกอะไรยังไงหนิงก็บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกตัญญูจริงๆแล้วก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กดี
น้องน้องกังวลอะไรไหมพี่หนิง
อืม
คือโดย detail อะเอาเป็นว่าหนิงจะไม่ขออนุญาตพูดถึงเรื่องตรงนี้ละกันหนิงจะพูดได้แค่คำเดียวว่า
อืม
เอาว่าหนิงอยู่ในวงการบันเทิงเนาะหนิงเป็นผู้จัดละครมาเนี่ยทำงานมาจะ10 ปีในมุมของผู้จัดละคร หนิงกล้าที่จะพูดคำว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดี
อืมอืม
แล้วฝั่งตัวน้องเองน้องช็อกหรือน้องมีความรู้สึกแบบกังวลเครียดอะไรไหมพี่หนิง
กังวลไหมหรอก็ อาจจะคิดในมุมว่าคนจะเข้าใจหรือเปล่าและจะเข้าใจในรูปแบบไหนหนิงก็จะบอกน้องว่า
อืม
ในเรื่องของสื่อหรือในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมใครได้แล้วก็จะให้ใครเข้าใจในประเด็นที่เราต้องการให้เขาเข้าใจได้แต่ขอให้เชื่อมั่นในความเป็นคนดีและ
อืม
อยู่ในสภาวะของสิ่งที่ทำนะวันนี้ให้เป็นอย่างนี้ไปได้ตลอด
อืม
อะไรก็แล้วแต่หนิงว่านะมันต้องให้เวลาในการพิสูจน์ความดีอะ อยู่ที่ไหนอะมันก็คือดีต่อให้บางคนจะไม่เข้าใจมันก็ต้องรอระยะเวลาคือดีมันก็คือดีอะมันคือแค่นั้นเองแล้วหนิงก็มั่นใจในเด็กคนนี้ว่าเป็นเด็กดีค่ะ
อืม อืม ส่วนตัวพี่หนิงเองจะมีการเข้าไปช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำอะไรกับน้องไหมคะ
support
หนิงก็ช่วยดูแลตรงนี้อยู่ค่ะแต่ว่าในรายละเอียดก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ายังขออนุญาตแล้วกันนะคะ ในส่วนของที่เมลมาให้สัมภาษณ์ซึ่งอันนี้หนิงต้องบอกว่ามันเป็นข่าวเก่าแล้วมันเป็นข่าวที่แบบโอ้โหตั้งแต่หนิงว่าปีกว่าแล้วเรื่องนี้แล้วมันเคยเป็นข่าวมาทีนึงแล้วมันไม่ได้เป็นประเด็นใหม่อะไรค่ะ
อืม อืม
คือเหมือนกับอาจจะเป็นว่าเมย์เองอาจจะยังไม่ได้แบบว่าไปเจอพี่ๆนักข่าวแล้วก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของเรื่องการโกงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆประเด็นเนี้ยหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปไว้ ปีกว่าจะ2 ปีแล้วอะค่ะเรื่องนี้เป็นข่าวเก่าค่ะ
อืม อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ